สวัสดีตอนเช้าค่ะ สวัสดีตอนเช้าค่ะพี่น้อง <laughs> มื้อนี้กำลังนั่งกินข้าวจี่อยู่นะคะ ข้าวจี่ ภาษาไทยเขาว่าอหย่างวะ ข้าวเหนียวปิ้ง ข้าวเหนียวปิ้งใช่ไหมข้าวเหนียวปิ้ง ข้าวเหนียวข้างในทาไข่แล้วก็ ทาเกลือ แล้วก็ไปปิ้งนะคะ บ้านเราก็เอิ้นข้าวจี่เนาะแต่ว่าภาษาไทยเอิ้นว่าข้าวเหนียวปิ้ง ภาษาอังกฤษก็ stick rice barbecue นะคะ Stick rice barbecue for my breakfast. Inside it have rice and outside it have egg and salt นะคะ ข้าวเหนียวปิ้งนะคะ แต่ภาษาอีสานก็จะบอกว่าเป็นข้าวจี่นะคะ ก็มีขายอยู่หน้าร้านนะคะทุกวัน It's my breakfast.
แต่พิเศษนิดนึงนะคะ เราจะมากินข้าวจี่กับโปรตีนนะคะ วันนี้อาหารเช้าของเจ๊นะคะ ข้าวจี่กับโปรตีนนะคะ Today I have stick rice barbecue and my protein for my breakfast in the morning.
Soon this finish is one more. My country is from Udon, and then I like to eat is like that. You see? Stick like barbecue. I think the English is a stick like barbecue because inside have stick like speak Thai is ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวทาไข่แล้วก็โรยเกลือ โอเค I think it's English for stick like put egg on the cover and later little bit salt. Very good taste for my breakfast. You want to try? ต้องการจะชิมก็มาที่ร้านนะคะ See inside stick like outside is put egg and cover. Put egg on the cover and the you have to barbecue. See you next, next, next. ขออนุญาตทานข้าวจี่ก่อนนะคะ
อาหารเช้าของเจก็เรียบร้อยแล้วนะคะ เจก็จะมาทานวิตามินนะคะ ชื่อไอเบนนะคะสำหรับดูแลดวงตานะคะ 2 เม็ดนะคะ ทานอาหารเช้าเสร็จแล้วนะคะ เจ๊ก็จะเริ่มทำงานแล้วค่ะ เจอกันใหม่นะคะ See you next time. Finish my breakfast already. Go to working now. ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ